นะครับในข้อที่ 6 นะครับ ก็บอกว่าABCD เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะกว้าง 4 ยาว 8 นะครับ ด้านกว้าง 4 หน่วย ด้านยาว 8 หน่วย นั่นแสดงว่าจากนี้ถึงนี่ 4 แล้วก็ตรงนี้ถึงตรงนี้อีก 4 รวมเป็น 8 เห็นนะ งั้นมันก็เหมือนกับเอาจัตุรัส 2 ลูกมาวางต่อกันนั่นเองนะครับนะแปลว่าครึ่งวงกลม 2 อันนี้เนาะขนาดมันเท่ากันแหละ เส้นผ่าศูนย์กลางเป็น 4 เหมือนกัน โอเค นึกตามทันเนาะตอนนี้นึกตามครูทันไหมลูก เออ มาแล้วครับ ครูลากเส้นทแยงมุมมานี้ก่อนเลย ทีนี้ลูกดูนะ ก็ลากอันนี้ เนี่ยครับลูกลองสังเกตพื้นที่ตรงนี้นะ กับพื้นที่ตรงนี้นะ พื้นที่แรงเงากับไม่แรงเงารู้ว่าสองส่วนนี้มันเท่ากันไหมเออ นะครับ หรือว่างี้ อันเนี้ยกับอันเนี้ยเท่ากันแน่ๆ ถูกปะดูออกไหมลูก เนี่ย ชิ้นเนี้ยกับตรงเนี้ยเท่ากันแน่ๆ มันคือเอาครึ่งวงกลมหักด้วยสามเหลี่ยมอะครับ เอาครึ่งวงกลม หักด้วยสามเหลี่ยมนี้ก่อนนะครับ แล้วเนื่องจากว่าตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลางเนาะนะพื้นที่ที่เหลือมามันก็จะถูกแบ่งเป็นตรงนี้กับตรงนี้อย่างละเท่าๆกันนะพอนึกออกไหมครับ เออ ซีกนี้แรงเงา ซีกนี้ไม่แรงเงา งั้นเดี๋ยวลูกก็ย้ายพื้นที่ส่วนนี้มาไว้ตรงนี้ครับพอนึกออกยัง เช่นเดียวกัน ตรงนี้กับตรงนี้ เดี๋ยวก็จะย้ายมาทดแทนกัน จะย้ายตรงนี้มาไว้นี่เอามาทดแทนกัน นะเพราะว่าก็ลักษณะเดียวกันนะลูกเนี่ยครึ่งวงกลม นี่ครึ่งวงกลม ลูกลบด้วยหักลบด้วยสามเหลี่ยมตรงนี้ออกไปลูกจะเหลือ บริเวณนี้กับบริเวณนี้ครับตรงนี้มันจุดกึ่งกลางของโค้งเลย นะดังนั้นพื้นที่สองส่วนนี้มันเท่ากันอยู่นะครับนะส่วนหนึ่งแรงเงาส่วนหนึ่งไม่แรงเงาลูกก็แค่ย้าย ไอ้ตรงแรงเงามาไว้ตรงไม่แรงเงามาทดแทนกัน นะอ่ะโอเคเนาะ งั้นเราจะ ย้ายพื้นที่นะครับ เอาตรงนี้มาไว้นี่ แล้วก็เอาตรงนี้ มาไว้นี่ ครับ โอเค ทำให้เราได้พื้นที่ตรงที่จะเป็นแรงเงานะครับ คือ สามเหลี่ยมตรงนี้กลายเป็นแรงเงาไปแล้ว งั้นอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ทำแบบเดียวกันเลยครับ อีกฟากหนึ่งก็ทำแบบเดียวกัน ก็ย้ายลักษณะเดียวกัน มานี่ นี่ก็ย้ายมานี่ พื้นที่แรงเงาก็จะกลายเป็นช่วงนี้แหละ กลายเป็นว่าพื้นที่แรงเงานะครับ จะกลายเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมที่มีตัวฐานเป็น8แล้วก็เส้นสูง คือเส้นนี้ สูง4 8สูง4ก็16ตารางหน่วยนะครับ